ตื่นแต่เช้าเขาได้เก้าแนวยามสวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนครับ วันนี้เขาก็อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าคือเดิมหลังจากที่ฟ้าฝนตกมาโอ้โหบุณฑริกนี่ ปีนี้ดีมากครับ น้ำนี่เต็มให้เต็มหน้าเลยครับบางมองกระสิท่วมแหละครับดูจากข่าวแล้ว เออทางสุรินทร์ทางอะไรเริ่มท่วมกันแล้วนะครับ แต่ว่าที่แถว บุณฑริกก็ถือว่า ดีครับดีมากเลยน้ำปีนี้ แต่ว่าก็ถือว่า ก็ถือว่านั่นอยู่แต่น้ำยังไม่หวดเข้านานะครับนะเนี่ย ทางตัวนี้คือเต็มไปแล้วนี่ ข้างๆลักษณะนี้แต่เราก็เลยมาจอบให้จอบหน้าครับ ข้าวของเราก็เริ่มเริ่มที่จะตั้งท้องเริ่มจะแทง นะฮะ ด้วยที่ด้วยที่เป็นข้าวเจ้าดอนั่นแหละครับของเราเป็นข้าวเจ้าดอครับ เนี่ยฮะ ข้าวเจ้าดอเริ่มและเริ่มแทงง่วงแทงและ แทงร่วงแล้วครับนี่เริ่มแล้วครับเริ่มเห็น เริ่มงามแล้วเริ่มงามเริ่มสวยแล้ว ดีมากดีมากครับปีนี้ ฝนดีฝนมาเร่งเร่งตอนหน้านี้ เราก็เลยมาจอบต้นกล้วยจอบไรของเรา จอบน้ำหน้าเฮา อ่ามาดู นี่ นี่ เริ่มแล้วแทงเครือแล้วครับนี่หอมทองนะครับนี่ ตอนนี้หอมทอง หอมทองก็เริ่มแทงเครือแล้วฝั่งนี้ก็เป็นต้นตระกูลกล้วยไข่ กล้วยไข่นี่ครับมาดูกันภาพจะลึกลักลึกลักนิดนึงเด้อนี่ฮะฝั่งนี้กล้วยไข่ ครับผม ส่วนตัวนี้ จะเป็นกล้วย หอมทองเหมือนกันที่เรากำลังห่อครับ ดูดู นี่ ในการแล้วเครือนี้เริ่มในการแล้วเดี๋ยวปั๊บสต็อปไปอ่าหอมทองเครือนี้เริ่มแล้วเริ่มในการแล้วเครือนี้ก็สวยงามครับสวยงามใกล้แล้วครับจากสวยครับสวย อยู่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณได้ประมาณสัก รวมๆเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วครับอ่าอีกสักหน่อยก็ตัดได้ตัดไปบ่มได้ครับผม ตัดไปบ่มได้เลยอีกสักหน่อยครับ สวยสดงดงามแล้วเครือนี้อ่าครับผม เดี๋ยวเดินดูกับคันดาคันนาคัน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 แทใหญ่ของเราไปเดินไปดูนิดนึงก่อน ฝั่งนี้ก็เป็นน้ำว้าน้ำว้าสายพันธุ์เตี้ยไม่สูงนะครับนี่เตี้ยๆมากระดับสายตาเลยนะนี่ ดู อ่าระดับสายตา เป็นน้ำว้าเตี้ยนะครับ ไม่สูงครับเหมาะสำหรับคนไหนที่มันจะเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับมันมันไม่เหมือน กล้วยน้ำว้าโบราณนะครับอ่าฝั่งนี้ นี่ตัวนี้อีกเครือหนึ่งนี่ น้ำว้าเตี้ยเหมือนกันอีกเครือหนึ่งอีกสักหน่อยก็พอพอที่จะได้ตัดแล้วครับนี่นี่เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ส่วนตรงนี้มันจะมีปุ๋ยเยอะจะต้นเขาจะใหญ่ น้ำว้าเตี้ยเหมือนกันครับน้ำว้าเตี้ยเหมือนกัน นี่ดู ครับ พวกนี้แหละครับ ไก่ลงนี่แหละนี่ ว่าเราจะเอาไปใหญ่อยู่ครับคุณ เครือใหญ่มากครับตรงนี้เครือใหญ่จริงๆนี่ดู ปูน เครือใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆครับน้ำว้า ส่วนโซนนี้เราก็กำลังปลูกขึ้นมาใหม่ครับปลูกกล้วยขึ้นมาใหม่อ่ากำลังสวยสดและงดงามครับผม บรรยากาศกลางทุ่งไร่ทุ่งนาดีแห้ง กับบรรยากาศครับมาเดินดูอีกฝั่งหนึ่งของ สวนของเรากับคันแทใหญ่ คันนาใหญ่ของเราไปไป let's go ไปมาเดินดูอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นคันแทใหญ่ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้คือฝั่ง ฝั่งตะเวนฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ ต้นไม้ของเรานี่ตัวนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยอีกสายพันธุ์ นะฮะ นี่ บรรยากาศร่มรื่นครับ หลายวันที่ไม่ได้มาจอบนา เพราะหน้าฝนนี่แหละเพราะฝนนี่แหละครับ ด้วยฝนที่มันหนักเกินช่วงนี้โอ้โห พายุเข้านี่แหละครับ ต้นไม้นี่ ไม่ชอบฝนเลยถ้าฝนเยอะเกิน มันจะเหลืองมันจะเฉาเลยนะ อ่านี่ครับ บรรยากาศกลางท้องไร่ท้องนา คนที่มักธรรมชาติอย่างเงี้ยก็เดินนั่นครับนี่ เขาของเราเริ่มเขียวในการแห้งโอ้มีความสุขหลายครับ มีความสุข บรรยากาศแต่หญ้ามันมาคู่กันหญ้าก็เขียวงามแท้ๆ ต้นไม้เหลืองเฮาเหลืองเฮาต้นไม้เฮา <laughs> วันนี้บรรยากาศแบบเรียวๆนะครับแบบ เอาเป็นธรรมชาติเอาธรรมธรรมชาติมาให้ดู โอ้มองนี้ล้มเข้าก็ล้มแล้ว โอ้หญ้าเริ่มขึ้นเยอะแล้ว เริ่มขึ้นเต็มเลย คุณล้มงามโพสฝั่งนี้ งามเกินไป โอเคครับผมคลิปนี้เจอกันแค่นี้ครับผมโอ้ เดี๋ยวจะไปตัดใบกล้วยลงก่อนว่าเริ่มมันเริ่มพวกหญ้าพวกอะไรเยอะเกินอ่าโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเอาสำหรับนี้แล้วครับคลิปนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ สบายบุญปุน